ซื้อขายหรือว่ารับบริจาคนมแม่กันเองป้าหมอไม่แนะนำค่ะนะคะเพราะว่าในนมแม่เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าอาจจะมีเชื้อโรคที่อาจจะติดต่อนะทางการให้นมนะคะที่กลัวมากๆก็คือโรคเอดส์นะคะหรือว่า HIV นะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่แนะนำให้รับการบริจาคนมกันเองนะถ้าจะต้องใช้นมแม่นะคะก็มีกรณีที่เป็นธนาคารนมแม่เท่านั้นนะคะซึ่งโรงพยาบาลเขาก็จะรับบริจาคจากคุณแม่แล้วไปผ่านกรรมวิธีกำจัดเชื้อนะคะหรือว่า pasteurization ก่อนที่จะเอามาใช้กับเด็กป่วยในโรงพยาบาลค่ะ
ซื้อหรือขายนมแม่ ไม่แนะนำนะคะ เพราะนมแม่ต้องผ่านธนาคารนมแม่เท่านั้น เราจึงจะสามารถนำนมแม่ไปให้เด็กคนที่ไม่ใช่ลูกเราทานได้ค่ะ ธนาคารนมแม่นะคะ จะทำการฆ่าเชื้อโรคในน้ำนมแม่ค่ะ หากคุณแม่นะคะ ไปซื้อขายนมแม่หรือแบ่งปันนมแม่กันเองค่ะ ลูกน้อยของเราอาจได้รับเชื้อโรคค่ะ เช่น เชื้อ HIV เชื้อซิฟิลิสค่ะ ห้ามซื้อขายนมแม่หรือแบ่งปันนมแม่กันเองนะคะ
ไม่ควรเลยค่ะ เนื่องจากว่านมแม่ของเรานะคะ เหมาะสำหรับลูกของเราคนเดียวเท่านั้น หากคุณแม่นะคะ ต้องการที่จะบริจาคน้ำนมของคุณแม่นะคะ ควรติดต่อบริจาคนมแม่นี้นะคะ ผ่านธนาคารนมแม่เท่านั้นค่ะ